This is a M4A1 carbine.
ปืนชนิดลูกโม่ทำไมจึงเป็นปืน ยอดนิยมเป็นปืนประจำบ้านของนักเล่นปืน ของคนที่ชอบอาวุธปืน แต่ละบ้านเนี่ยไม่ว่าจะมีปืนกี่กระบอก จะชอบในเรื่องอาวุธปืนขนาดไหน ก็จะต้องมีปืนชนิดลูกโม่ไว้1กระบอก2กระบอก3กระบอกนะครับ จะมีมากมีน้อยอย่างน้อยๆก็จะต้องมีปืนชนิดลูกโม่ไว้1กระบอกไว้เพื่อ ปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน ในบ้านเราเนี่ยมันก็จะมีทั้งคนแก่ ลูกเมียลูกผู้หญิงลูกผู้ชายญาติพี่น้อง เวลาที่เราออกนอกบ้าน เราแค่บอกว่าปืนมีกระสุนบรรจุอยู่นะ ปืนบรรจุกระสุนอยู่ บอกแค่นี้พอและเราก็ออกนอกบ้านไปทำงาน หรือว่าไป2วัน3วันอะไรก็แต่ เวลาที่มีโจรเข้าบ้านมีคนมาบุกทำร้ายมีเหตุที่ไม่คาดคิดเนี่ย สามารถหยิบอาวุธปืนชนิดลูกโม่เนี่ย แตะไก ปืนทำงานเลยนะครับ กลไกมันไม่ซับซ้อนนะครับ เอานิ้วเข้าไก ปืนก็ลั่นเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ากระสุนขี่ กระสุนติด กระสุนด้านปลอกติด เหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นกับปืนลูกโม่อย่างแน่นอนนะครับ ไว้ใจได้ในช่วงหน้าสิ่วหน้าขวาน แต่ข้อเสียก็คือ บรรจุกระสุน ได้น้อยนะครับ6นัด7นัด8นัด นี่แหละ สำหรับกระสุน ที่มันนาน หลายๆคนกลัว ว่ากระสุนจะไม่ทำงานกระสุนจะด้านสับไม่แตก ถ้าเป็นปืนชนิดลูกโม่เนี่ยเรื่องเหล่านี้คือไม่ต้องกังวลเลยนะครับหมดกังวลไปได้เลย และทำไมปืนลูกโม่ผมถึงชอบ ปืนลูกโม่เนี่ยที่ผมชอบคือ เป็นปืนประจำกายของท่านเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ปืนลูกโม่เนี่ย เป็นปืนประจำกายของท่านเสด็จเตี่ยกรมหลวงเขตอุดมศักดิ์ ปืนชนิดลูกโม่เนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลสมัยท่านเสด็จเตี่ยที่ใช้ในการ นะครับป้องกันตัวใช้เพื่อปกป้องประเทศชาติ ในทุกสถานการณ์ ก็จะมีปืนชนิดลูกโม่เนี่ย ติดตัว เป็นปืนที่ใช้ประจำกายของท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ นะครับที่ว่ามีหลายคนเข้าไปศึกษาเนี่ย ก็จะมีปืนชนิดลูกโม่เนี่ยตั้งโชว์อยู่นะครับแล้วเขาก็จะระบุไว้ว่าเป็นปืน ประจำกายของท่านเสด็จเตี่ยกรมหลวงเขตอุดมศักดิ์คือปืนชนิดลูกโม่นะครับ เหมือนปืนแมกกาซีนเนี่ยนะครับ เวลาที่ กระสุนด้านกระสุนนานกระสุนที่หมดคุณภาพเนี่ย เราก็ต้องมีสตินะครับในช่วงที่ว่าวินาทีหน้าสิวหน้าขวานเนี่ยตอกแท็บ แท็บ แรปนะครับแล้วก็ยิงแท็บ แรปแล้วก็ยิงนะครับในกรณีที่ว่ากระสุนขี่ เราก็ต้องมีสติในช่วงหน้าสิวหน้าขวานนะครับ แล้วก็ยิง นะครับ ถ้าในสถานการณ์จริงเนี่ยเราก็แค่ดึงทีเดียวนะครับเนี่ยแบบนี้ทีเดียวให้กระสุนมันตกถ้ากระสุนไม่ตกเราก็ทำแบบนี้ สองครั้งให้กระสุนมันหล่นนะครับแล้วก็ลั่นไก ก็ประมาณนี้ และในกรณีที่ว่า ปลอกบวม ปลอกติดนะครับถ้าเป็นปืนของก๊อกเนี่ย เราทำแบบนี้นะครับ แล้วกระทุ้ง แต่ถ้าเป็นปืนซีแซดปืนเหล็กล้วนเนี่ยทำไม่ได้เลยนะครับเพราะปืนมันหนัก นะครับพอจับแบบเนี้ย ปืนมันจะหล่นในช่วงที่ว่ากระแทกเนี่ยกระแทกให้ สไลด์ถอยให้ปลอกกระเด็นออกเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะช่วงสไลด์เนี่ยมันแคบนะครับมันเล็กมันจับแบบนี้จับไม่ได้เลยนะครับเนี่ยมันจับเนี่ยจับได้แค่เนี้ย แต่ถ้าเป็นปืนกล็อกเนี่ยช่วงสไลด์เนี่ยมันจะกว้างนะครับมันจะจับแบบนี้มันจะเต็มพอดีเลยนะครับมันจะจับช่วงไปครึ่งมือเลยช่วงครึ่งอุ้งมือเลยนะครับแต่ถ้าเป็นปืนของซีแซดเหล็กเนี่ยมันจับเนี่ย มันได้แค่ช่วงปลายมือนะครับ ถ้าเราไปกระทุ้งแบบนี้นะครับปืนตกแน่นอนแต่ส่วนใหญ่สนามยิงปืนเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นดินนะครับก็คือบางทีก็ไม่ต้องกลัวในเรื่องปืนตก นะปืนตกเนี่ยปืนมันไม่ได้พังหรอกครับ แต่ปืนมันเป็นรอย เวลาที่เราขายมือสองเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะครับเวลาที่เราเปลี่ยนมือสมมุติว่าเราจะขยับไปจุด45แต่จริงๆปืน9 มมนี่แหละเป็นปืนยอดนิยมอยู่แล้วนะครับเพราะกระสุนเนี่ยมันจะมีหลายแบบนะครับ หัวรู หัวมอน เมเจอร์นะครับ และตำรวจสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่จะใช้งานเนี่ยก็มีการใช้ปลอกท็อปนะครับในการถอดออกมา แล้วมีการปรับแต่งกระสุน มีการเติมดินปืนเข้าไปความแรงก็จะเทียบเท่ากับจุด45เลย เทียบเท่าจุด45แล้วก็357แต่ถ้าเป็นกระสุน นะครับของชนิดเมเจอร์เนี่ย มันจะแรงกว่า11แรงกว่า357แบบชัดเจนแรงกว่าเยอะนะครับ จึงทำให้ปืนของ9 มมเนี่ยจึงเป็นปืนยอดนิยม ด้วยกระสุนที่มีราคาถูกกระสุนหาง่าย แต่ในเรื่องกระสุนเนี่ยการใช้งานนี่เราอย่ามั่วนะครับ ถ้าไม่ใช่เป็นเพื่อนหรือว่าคนที่ว่าเราไว้ใจกระสุนอย่าใช้มั่ว ก็ป้องกันอะไรป้องกันการวางยานะครับ มีการใช้ปลอกท็อป ถอดออกมาแล้วก็เติมดินปืนใส่เข้าไป คุณอย่าลืมว่าดินปืนเนี่ยถ้าเราใส่ไปเต็มเนี่ย ปืนพังนะครับ ถ้าใส่เต็มเนี่ยเวลาที่ว่าเราใช้งานเนี่ยปืนพังเลยนะครับทีเดียวก็คือกลับบ้านเลย แล้วก็ไม่ต้องเล่นอีกต่อไป ในกรณีที่ว่าวางยาเนี่ย ที่มีการได้เกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีคนบางประเภทที่ว่า ไม่ชอบลงทุน มักง่ายเห็นกระสุนใครเนี่ยคือเที่ยวดึงมาใส่หยิบมาใส่ทั้งสองนัดสามนัด คือมักง่าย คือเป็นการลดต้นทุนซื้อบ้างเอาของคนอื่นบ้างเอาของอื่นมาใส่บ้างจังหวะที่ว่าเพื่อนไปกินข้าวเพื่อนไม่อยู่ มักง่ายนะครับหยิบกระสุนจาก กล่องของคนอื่นหยิบกระสุนที่ว่าเพื่อนตั้งไว้หยิบมาใส่ปืนของตัวเองนะครับซึ่ง เป็นการกระทำที่ว่า มักง่ายนะครับเขาก็เลยมีการวางยาเติมดินปืนเข้าไปนะครับ มีการเติมดินปืนเข้าไปให้เต็มแล้วก็บรรจุ คือไม่รู้เลยนะครับดูไม่รู้เลยนะครับนี่สมมติว่าดินปืนนะครับเต็มขอบเนี่ย เราไม่สามารถมองรู้เลย เพราะน้ำหนักมันก็ ไม่ได้แตกต่างนะครับกับกระสุนเดิม กับกระสุนที่ปรับแต่งดินปืนนั้นมันไม่ใช่มีน้ำหนักเยอะนะครับ เวลาที่เรานำมาใส่ปืนยิงเนี่ยปืนพังนะครับปืนแตก ยิงนัดเดียวคือกลับบ้านเลยแล้วก็ไม่ต้องเล่นนะครับ กระสุนลูก35 บาท40 บาทปืนกระบอกราคาแสนแสนกว่า ซึ่งมันไม่คุ้มเลยนะครับซื้อกระสุนเองดีกว่า นะครับลงทุนมันไม่ใช่ว่ามันจะแพง กระสุนปืนเนี่ยมันไม่ได้แพงนะครับ การที่เราจะนำมาใช้คือเราซื้อเอง แล้วก็ใช้ของคนที่เรามั่นใจแล้วก็ไว้ใจได้นะครับ แล้วอาวุธปืนเนี่ยต่อไปในวันข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสที่ว่าทางรัฐบาลมีการ เรียกเก็บไหม มีการคืนเงินค่าอาวุธปืนให้กับประชาชน แล้วก็เรียกอาวุธปืนเก็บเข้ารัฐเพื่อป้องกันความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเรื่องอาวุธปืนแต่ละปีแต่ละปีนะครับ ซึ่งผมวิเคราะห์ว่าเป็นไปได้ยากนะครับในการที่จะเก็บอาวุธปืนเข้ารัฐเข้าหลวงเนี่ย เพื่อให้ตำรวจใช้อยู่ฝ่ายเดียว ถ้าในการที่จะเก็บเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองพลเรือน ผู้ติดตาม อารักขา คุณอย่าลืมว่าอารักขาผู้ติดตามนักการเมืองเนี่ยแต่ละคนนี่เสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้นนะ รวมไปถึงนักการเมือง นักการเมืองเองนะครับมีปืนทุกคนนะครับนักการเมืองเนี่ยมีอาวุธปืนทุกคน แทบทุกคน99%คือมีอาวุธปืน นักการเมืองเนี่ย เพราะฉะนั้นการที่จะร่างกฎหมายออกมาเพื่อที่จะเก็บอาวุธปืนของ ประชาชน เข้ารัฐ คืนเงินค่าอาวุธปืนให้กับประชาชนเนี่ย เรียกเก็บ ซึ่งเกิดขึ้นได้ยากนะครับถ้าจะเก็บไปจริงๆก็คือเก็บหมดนะไม่ว่าจะเป็นสสรัฐมนตรี นะครับ นักการเมืองผู้ติดตาม มือขวามือซ้ายผู้ติดตามเนี่ยคือเก็บหมดเลยทีนี้เวลาที่ว่าเดินไปไหน ก็คือ หมดความน่าเชื่อถือหมดความน่าเกรงขาม ต่อไปก็คือจะต้องไม่มีมือซ้ายมือขวาผู้ติดตาม นะครับ เมื่อไม่มีอาวุธปืน ขึ้นมาเนี่ยต่อไปเนี่ยถ้าประชาชนไม่มีอาวุธปืน นักการเมืองก็จะไม่มีอาวุธปืนทีนี้ โจรเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ มีการปล้นมีการบุกทำร้าย สิ่งใหญ่โต และความสูญเสียเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยกลับมา เต็ม90แน่นอนนะครับ ถ้าทุกคนที่เป็นประชาชน หรือว่านักการเมืองไม่มีอาวุธปืนแล้วเนี่ย นะครับ คือ ความสูญเสียเนี่ยเกิดขึ้นแบบ 90% เลยนะครับ ทุกวันนี้ประเทศไทยถือว่าอยู่ได้แบบสงบสุขเพราะอะไร ต่างคนต่างเกรงกลัว ต่างคนต่างกลัวต่างคนต่างเกรงปืนเนี่ยมันก็เหมือนกับคานชนิดหนึ่งที่ใช้ไว้เพื่อ นะครับประดับบารมี ไว้เพื่อเป็นคาน ไว้ปกป้อง นะครับมันเป็น เหมือนกับตะบะนะครับ การที่ว่าโจรจะเข้ามาเนี่ย จากคิดที่ว่าจะเข้ามา ก็เปลี่ยนใจนะครับสำหรับบ้านที่ว่ามีอาวุธปืนเฮ้ยบ้านหลังนี้สงสัยจะมีอาวุธปืนบ้านหลังนี้สงสัยจะมีอาวุธปืนบ้านหลังนี้มีอาวุธปืน บ้านหลังนี้น่าจะมีอาวุธปืน การที่จะเข้ามาปล้นบุกทำร้ายโจมตีฆ่าฟันเนี่ย ก็ไม่กล้านะครับแต่ถ้าทุกคน บนประเทศไทยเนี่ย ไม่มีอาวุธปืนแล้วนะครับ ใครใจถึงใครเป็นโจร นะครับทำงานได้ เต็มประสิทธิภาพเลย คือไม่ต้องเกรงกลัวอะไรแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรที่จะป้องกันตัวแล้ว ผู้หญิงเด็กคนพิการ ลูกเมีย นะครับ โดนข่มขืนบ้าง โดนทุบตีบ้าง โดนปล้นบ้าง ทำได้เต็มที่เลยนะครับ ทุกวันนี้คนใจถึงเนี่ยไม่ว่าจะใจถึงขนาดไหนนะครับ ก็ไม่กล้าแล้ว ทุกวันนี้คนเก่งเนี่ยไม่มีแล้วนะครับเพราะคุณอย่าลืมว่าการป้องกันตัวเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ป้องกันด้วยนิ้วนะครับนิ้วเดียว คืออาวุธปืน ไม่ว่าจะเก่งมาจากไหน นะครับ ก็ไม่เก่งไปกว่า ลูกปืนนะครับ ก็เป็นข้อคิด ดีๆนะครับของเรื่องอาวุธปืน สำหรับตอนนี้ถือว่าขอซื้อได้แล้วนะครับสำหรับคนที่ว่าชื่นชอบในเรื่องอาวุธปืนเนี่ยขอซื้อได้แล้วแต่ว่าราคามันก็จะไปไกลจากราคา 85,000 90,000 ก็ขยับไปแสน